คำที่เธอบอกกันทุกที เธอต้องการสื่ออะไรให้ฉัน อยากให้ดูแลเธอ หรือแค่เอ่ยพร่ำเพ้อไปวันวัน ฉันไม่เข้าใจ ว่าเป็นห่วงที่เธอให้มา ใคร คนอื่นๆไม่ไปบ้างไหม อยากฝันข้างเดียว เธอหากว่าเธอเห็นใจ คนคนหนึ่งที่แอบคิดถึงเธอ อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวตั้งใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกทางแต่ใจฉัน ยังกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก กลัวทุกอย่างเพื่อรักข้างเดียว กลัวยึดเหนี่ยวกับเธอเกินไป อาจตั้งใจไม่ทัน วันที่เธอเผยใจ อย่าทำอะไรให้ฉันคาดหวังเลย อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รักฉันกลัวตั้งใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉัน รักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกแต่ใจฉัน รักเธอ อย่าเข้ามาไม่ชิดเธอเธอไม่คิด ว่า เธอเหงาใจ ยังอยากเจอ เธอไม่รักกัน เธอไม่ควรทำให้รัก ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆนะครับด้านหลังตรงกลางด้านหน้าด้านข้างซ้ายนะครับข้างขวาด้วยข้างหลังด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อ Tao-นะครับเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับผมมาจากบ้าน AF นั่นเองนะครับผมมีใครเป็นแฟนคลับ AF บ้างหรือเปล่าไหนดูมือซิ ตอนนี้นะครับ AF10 เข้าบ้านแล้ววันนี้นะฮะ อย่าลืมติดตามนะครับฝากรุ่นน้องของผมด้วยนะครับ AF10 ทุกคนเลยนะครับ24 คนนะฮะตอนนี้ดูได้ในทีวีนะฮะก็ฉายอยู่นะครับตอนนี้นะด้านหลังนะครับนั่นไง เพิ่งเข้าไปเรียนนะฮะผมก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับ AF ซีซั่นนี้นะครับผมก็ จบไปเพลงเมื่อกี้เป็นเพลง อย่าทำให้รักนะครับผม มีใครชอบบ้างไหนยกมือซิ แหมถ้าใครชอบนะครับผมบอกต่อได้นะครับผมแล้วก็ขอเยอะๆดาวน์โหลดเยอะๆนะฮะแล้วก็เข้าไปฟังใน YouTube ก็ได้ MV ก็ปล่อยมาแล้วนะครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกันนะครับเพลงอย่าทำให้รักนะครับผมก็เพลงช้าไปแล้ว พร้อมจะสนุกหรือยังฮะ พร้อมจะโยกหรือยัง พร้อมยังฮะ เสียงเบามากเลย กำแพงเพชรมีเสียงแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ มันต้องอย่างนี้ไปเลย